ก็การตลาดมสวค่ะ
แนะนำตัวก่อนสิคะอยู่ดีๆการตลาดมสวค่ะ
เอาใหม่ค่ะคัดคัดคัด
ไม่เอาเริ่มต้นใหม่
ค่ะชื่อเนตรณภิส อัตถารมค่ะ
ค่ะม
ม6/3ค่ะ
ค่ะติด
ติดการตลาดมสวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ ไปสัมภาษณ์มาเมื่อวันเสาร์ค่ะ ก็เข้าไปเขาก็ให้แนะนำตัว ค่ะ แล้วก็ถามว่าทำไมถึงเลือกที่นี่ แล้วก็ ทำไมการตลาดในความคิดเราเป็นยังไง ค่ะ แล้วก็ถามว่าปีหนึ่งเรียนที่องครักษ์เรียนไหวไหม ค่ะ
และกรรมการสอบสัมภาษณ์กี่คน
คนเดียวค่ะ
คนเดียวใช้เวลาในการสอบสัมภาษณ์ประมาณ
5 นาที
5 นาท
แต่นั่งรอีนานมาก
นะคะแล้วอะไรนะคะคนที่จำนวนรับเท่าไหร่
15ค่ะ
จำนวนรับ15คนและประกาศรายชื่อผู้ที่ผ่านข้อเขียนมีสิทธิ์ไปสอบสัมภาษณ์ทั้งหมด
102 คนค่ะ
102คนโอ้โหอย่างนี้ใจตุ้มๆต่อมๆเนาะแล้วจะประกาศรายชื่อผลสอบสัมภาษณ์
วันที่16ค่ะ
16 ธันวาอ้าวเป็นกำลังใจให้เหมือนเป็นใจเลยโอเค
เจ็ด